สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแม่หมออีกแล้วนะสำหรับวันนี้นะคะเป็นคลิปการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกร ลัคนามังกรประจำเดือน กุมภาพันธ์ 2564 นะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรจะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนการพยากรณ์เสมอทุกคลิปแก๊ปจะพูดเสมอว่ามนุษย์ทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเอง ตัวแก๊ปเองก็มีกรรมเป็นของตัวเองนะคะ ดังนั้น การพยากรณ์ตรงนี้เป็นการพยากรณ์ทั่วไปแก๊ปไม่ได้จำเพาะถึงบุคคลหนึ่งหรือบุคคลใดนะคะ ถ้าใครอยากดูส่วนตัวเดี๋ยวตรง description แก๊ปจะทิ้งรายละเอียดทุกๆอย่างไว้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นค่าครูต่างๆ โปรโมชั่นต่างๆ ID Line แล้วก็ Facebook เป็นช่องทางในการติดต่อสอบถามเพื่อจองคิว ในการพยากรณ์ส่วนตัวนะคะ โอเค แก๊ปขอเป็นตัวแทนในการจับไพ่ชาวความรักชาวราศีมังกรลัคนามังกรด้วยจ้า The Tower The Death Four of Cups Page of Pentacles The Magician ว้าว แกมองว่าคุณกำลังส่องจิตส่องใจนะ ระหว่าง ว่าคุณควรไปต่อหรือไปหาคนเก่าๆไหมอะนะ บางที มันเหมือนหน้าไพ่ขึ้นว่าคุณชาวราศีมังกรลัคนามังกรเหมือนคุณรอคนเก่าๆ คิดถึงคนเก่าๆ สองจิตสองใจว่าจะติดต่อไปดีไหม หรืออะไรดีไหมนะคะ มันเหมือนไพ่ขึ้นเป็น energy แบบนั้นว่าคุณนึกถึงพลังงานเก่าๆ คนเก่าๆ อะไรอย่างนี้นะคะ ไพ่หล่นเดี๋ยวแก๊ปขออภัยสักครู่นะ โอเค เสร็จแล้วอ่ะ หน้าไพ่มาเลยขึ้นว่าบางครั้งอ่ะ เพราะอะไร คุณถึงคิดถึงคนเก่าๆ แค่ขอไพ่เลยค่ะ The Chariot The Lovers อัศวินถือเหรียญ แล้วก็ได้ไพ่สี่เหรียญ แก๊ปว่าคุณน่าจะรู้ข่าวคราวของเขามาเมื่อไม่นานมานี้นะ นะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรขา เหมือนคุณไปรู้เรื่องราวบางอย่างของเขา ข่าวสารบางอย่างของเขา แล้วคุณรู้สึกอยากรู้ อยากเห็น ก็เลยมีการแบบ มีการดูกันทางโซเชียลมีเดียหรือว่า มีการแอบสืบแอบส่องอะไรกันแบบนี้ไหมอะนะคะ เหมือนแบบ คุณมีการส่องมีคุณแบบมีการแอบดูเขาอยู่อะไรเงี้ยว่าสิ่งที่คุณได้รับข่าวสารมาน่ะ มันจริงไหม แต่เหมือนไพ่ขึ้นว่า โลกออนไลน์อะไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าแบบมีใครมาบอกคุณหรือคุณไปรับรู้เรื่องราวอะไรมาจากใครอย่างเงี้ย อันเนี้ยมีเกณฑ์เพราะว่าหน้าไพ่มันขึ้นชัดมากว่า อาจจะมีใครนำข่าวคราวอะไรมาบอกหรืออะไรอย่างเงี้ย เป็นได้นะคะ เหมือนคุณไปรับรู้อะไรมาบางอย่างอะไรเงี้ย แต่น้ำหนักมัน แก๊ปว่าน่าจะไปรู้จากคนรอบข้างหรือมีคนเอาอะไรไปพูดไปเล่าให้ฟังมากกว่านะคะเลยทำให้แบบความอยากรู้ในตัวของคุณปลุกปลั่งหรือว่าเปล่งประกายขึ้นมานะคะ แล้วชาวราศีมังกรลัคนามังกร จะทำอย่างไรต่อไปคะแก้วขออภัยด้วยค่ะ8ถ้วย6ดาบ The Sun แล้วก็ได้ไพ่3เหรียญแกมีความรู้สึกว่าจริงๆอ่ะคุณอยากจะกลับไปพูดไปคุยไปสื่อสารไปอะไรต่างๆนานาเนาะแต่คุณไม่ทำนะเพราะว่าคุณมีความกล้าๆกลัวๆแบบที่จะติดต่อไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีความรู้สึกแบบไม่เอาหรอกอะไรอย่างเงี้ยมีความกลัวแบบชัดเจนมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่แปลก การที่คนเราจะกลัวแบบเนี้ยการที่ต้องแยกย้ายกันวันนั้น มันต้องทำลายซึ่งกันและกันเนาะแต่หน้าไพ่แก๊ปขึ้นว่ามันไม่ได้มีเหตุทำร้ายอะไรซึ่งกันและกันเลยอะแต่มันเหมือนแค่เหมือนแบบแค่ไม่ได้คุยกันแล้วแค่นั้นน่ะ นะคะแล้วเหมือนไพ่ก็ขึ้นด้วยว่า8ถ้วย6ดาบอย่างเงี้ย The Sun อย่างเงี้ย มันเป็นฟีลที่เหมือนแบบ คุณอยากให้เขากลับมานะแต่เป็นการกลับมาที่อยู่ในสถานะไหนก็ได้ความสัมพันธ์แบบไหนก็ได้อะ แต่ขออยากให้เขาอะที่เป็นคนเก่าของคุณอะ มาอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณได้ไหม ในสถานะไหนก็ได้คุณโอเคหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะว้าว เนาะ นะคะแก้วขอไพ่หน่อยสิคะถ้าไพ่เกริ่นมาขนาดนี้หมอก็อยากรู้ไปด้วยเลยอะว่า แล้วอย่างนี้เขาคนนั้น รู้สึกอย่างไรกับคุณคะแก้วขอไพ่ด้วยจ้าณตอนนี้10เหรียญ The Hangman 4ดาบ6ถ้วยแล้วก็ The Judgment แกมีความรู้สึกว่าเขาก็ยังคง รักนะ รักแบบ10เหรียญเลยอะก็ยังคงรักคุณแบบมั่นคงแล้วก็ ยังคงรู้สึกแล้วก็ยังคงมี6ถ้วยด้วย ยังคงคิดถึงคุณเหมือนเดิมเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่เหมือนหน้าไพ่ขึ้นว่าเขาไม่ทำอะไรละในความสัมพันธ์แล้วเขาก็รู้สึกว่า The Judgment แล้วอะเขาคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจบไปแล้วมันผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนวันเวลาเก่าๆไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่เขายังคิดถึงแล้วก็ยังคงรัก คุณเสมอเลยนะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรขา แก้วขอไพ่หน่อยสิคะแล้วอย่างนี้ บทสรุปของเขาสองคนจะเป็นอย่างไรถ้าไพ่ขึ้นว่า เขาก็คิดถึงคุณ แต่ไม่ทำอะไรแล้วนะ แล้วก็พยายาม move on อยู่ ในขณะที่คุณก็คิดถึงเขาและอยากได้เขามาอยู่ในชีวิตในสถานะไหนก็ได้อย่างเงี้ย ไพ่ต้องการแนะนำอะไรให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรไหมคะ แก้วขอไพ่ด้วยค่ะ 10 ถ้วย 1 เหรียญ 6 ไม้เท้า 10 ดาบ The Moon แล้วก็ The Wheel of Fortune ว้าว นี่มันเป็นโชคชะตาชัดๆเลย เพราะแกมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวท้ายที่สุดแล้วระหว่างคุณกับเขาเดี๋ยวมันจะมีโอกาสที่ได้เจอกันนะ แล้วก็มีโอกาสได้พูดได้คุยได้สื่อสารกันนู่นนี่นั่นทุกสิ่งทุกอย่างเลย แต่หน้าไพ่ขึ้นว่าเดี๋ยวจะมีใครบางคนในความสัมพันธ์ไม่คุณกับเขาอะจะเรียกร้องความสัมพันธ์ให้มันพัฒนาขึ้นไปเป็นกรณีพิเศษ แบบเยอะเกินไปอะจนทำให้อีกฝั่งหนึ่งอึดอัด หรืออีกกรณีหนึ่ง อาจจะไม่ได้มีการเรียกร้องหรือไม่ได้อะไรในความสัมพันธ์ให้มันอะไรมากมายหรอก แต่อีกฝั่งหนึ่งอะจะพยายามมาก แต่อีกฝั่งหนึ่งอะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวหาย เดี๋ยวตอบ เดี๋ยวไม่ตอบ เดี๋ยวคุย เดี๋ยวไม่คุยอะไรเงี้ยทำเหมือนไม่สนใจทำให้อีกฝั่งหนึ่งรู้สึกว่าแบบ แก้ขอใช้คำว่าตายทั้งเป็นได้เลยไหมเนี่ย เพราะว่ามันมีไพ่10 ดาบแล้วมี The Wheel of Fortune เหมือนโชคชะตาเขาขีดมาแบบนี้อะนะคะ แก้ขอไพ่หน่อยสิ นะคะ ถ้าไพ่ขึ้นอย่างนี้ ใครคะเป็นคนที่มีความรู้สึกมากกว่า แล้วก็เป็นทุกข์มากกว่ากับการที่อีกฝั่งหนึ่งไม่ค่อยสนใจหรือ ไม่ค่อยตอบโจทย์ เรื่องความต้องการเรื่องความสัมพันธ์แก้ขอไพ่ด้วยค่ะ ฝั่งไหนเอ่ย 6 เหรียญ 2 ไม้เท้า คิงถือดาบ แล้วก็ได้ไพ่ The Strength แล้วก็ได้ไพ่คิงถือเหรียญ แกมีความรู้สึกว่า คุณสองคนนี่มันมวยถูกคู่เลยเนาะ เดี๋ยวอีกคนหนึ่งเป็น พออีกคนหนึ่งหาย อีกคนหนึ่งเป็น มันไม่พอดีเลยอะนะคะ <laughs> มันไม่พอดีเลยอะแล้วมันก็จะเป็นกันอย่างเงี้ย ผลัดกันปวดหัวเลย แล้วก็ คีปความสัมพันธ์กันแบบนี้ต่อไป เพราะไพ่ไม่ได้คิดว่าจะแยกกันนะ หลังจากที่กลับมาเจอกันแล้ว แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกว่า อีกคนหนึ่งเป็น อีกคนหนึ่งหาย อีกคน มันคล้ายๆหยินหยางอะค่ะ ขาวดำ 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 สลับกันไปแบบนี้นะคะ โอเค สำหรับวันนี้แก๊ปต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทุกๆยอด Subscribe ทุกๆยอดกดไลค์ ทุกๆยอดคอมเมนต์เลย ทุกๆอย่างคือกำลังใจอย่างดีมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้แม่หมอไปแล้ว ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบาย